ช่วงจิตคิดบวก
คุณผู้ชมคะเรากลับมาค้นพลังบวกจากแขกรับเชิญสุดสตรองของเราคนนี้นะคะ ถึงแม้จะผ่านมรสุมหนักๆในชีวิต แต่หมออ้อก็มาเล่าให้เราฟังแบบสบายๆชิลๆมากเลย เมื่อกี้ช่วงเบรกนะบอกหมออ้อชีวิตหมออ้อหนักมากหมออ้อพูดประโยคนึงนะรู้สึกแบบโอ้โหเบาขึ้นมาเลยว่ามันผ่านไปแล้วค่ะพี่คำนี้เลยเนาะ
ค่ะ
โอ้อ่ะมรสุมลูกแรกนี่เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับชีวิตของเราผ่านไปแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
ตอนนี้แข็งแรงดี เดินเหินได้ตามปกติแล้ว
ก็ผ่านไปสักประมาณ9 เดือนค่ะที่เริ่มใช้ชีวิตเริ่มออกไปข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ ในช่วงที่เราป่วยช่วงนั้นกำลังใจหรือว่าคนใกล้ชิดที่มาดูแลคอย support เรานี่คือใครบ้างคะ
ก็เป็นพ่อเป็นแม่แน่นอนนะคะคนในครอบครัวแล้วก็จะมีตอนนั้นจะมีแฟนอยู่คนหนึ่งค่ะเป็นแฟนเป็นคนรักค่ะ
ค่ะ อืม อ่า ค่ะซึ่งเขาก็ดูแลเราเป็นอย่างดีในช่วงนั้น
ก็เป็นกำลังใจสำคัญพอสมควรค่ะ
อืม ค่ะซึ่งนี่แหละค่ะก็เลยเป็นที่มาของมรสุมระลอกสองที่นารู้สึกว่าโอ้โหอันนี้หนักหนักมากเนาะหมอคะคือคนรักที่ดูแลเราแล้วก็เป็นคนที่เราวางแผนว่าจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันก็คือจะสร้างอ่นาคตด้วยการแต่งงานด้วยกัน
ค่ะ ใช ค่ะ
หลังจากที่เราหายป่วยได้ไม่นานหมออ้อบอกว่าก็เกิดมรสุมลูกใหญ่ในชีวิตช่วยเล่าให้เราฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ ก็ หลังจากที่อ้อเริ่มออกไปข้างนอกได้นะคะพยายามที่จะใช้ชีวิตให้เป็นปกติอะค่ะ
ค่ะ
ก็คราวนี้เราก็คุยกับแฟนเนาะถึงเรื่องว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะทำยังไงกันต่อไปดีคือก่อนหน้านี้อ้อเป็นหมอประจำเป็นหมอพาร์ทไทม์นะคะแล้วคราวนี้ก็เขาก็ไม่อยากจะให้เราไปทำงานแบบนั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็ถามไปถึงแบบงั้นธุรกิจของพี่ตอนนี้แบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มได้รับข่าวร้ายเข้ามาเรื่อยๆว่าธุรกิจที่เขาทำอยู่อะค่ะมันไม่ดี
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ค่ะเราก็ได้แต่ให้คำปรึกษาเนาะพี่เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้านธุรกิจอยู่แล้วในตอนนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หรืออาจจะหยิบยื่นเป็นเงินแบบให้ความช่วยเหลือเขาเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
ค่ะเขาก็ดูเครียดกว่าเดิมดูเหมือนเครียดขึ้นเรื่อยๆดูเครียดมากกว่าตอนที่เราป่วยอีก
อ๋อค่ะ
ค่ะ แต่ด้วยบุคลิกของเขาอะค่ะเป็นบุคลิกที่ เรียกว่าร่าเริงตลอดเวลาค่ะเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนตลอดเวลา
อืมอืม ค่ะ
บางทีเขาก็คงไม่ได้เล่าให้เราฟังหมด
ทั้งหมด
ทุกอย่างใช่ค่ะก็จะมีแค่หลังจากผ่านช่วงที่อ้อเริ่มเดินได้นะคะประมาณสัก5-6เดือนรู้สึกว่ามันเข้มข้น
อื
ขึ้นเรื่อยๆรู้สึกว่า
ม คือปัญหาเขาหรือความเครียดของเขามันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ใช่ มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆอะค่ะประมาณนั้น
ค่ะจนทำให้เขาเนี่ยทำเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดในชีวิตของเขาและเราเกิดขึ้น ก็คือเขาคิดสั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ ก็
อื
<laughs> ค่ะใช่ค่ะพี่
ม อืมจากปัญหาที่เขามี
จากปัญหาที่เขามี
ก็คือถ้าเราพูดตรงๆภาษาง่ายๆก็คือ แฟนคุณอ้อฆ่าตัวตาย
ค่ะ
ก็ทำให้เราสูญเสียคนรักในวันนั้นไปเหตุการณ์เนี้ย
ค่ะ
วันนั้นเนี่ยคุณอ้อแบบช็อกหรือว่า รับมือกับเหตุการณ์นี้ยังไงคะ
ถามว่าช็อกไหมมันเป็นปกติเนาะเราต้องช็อกอยู่แล้วเราตกใจอยู่แล้วค่ะ
อืม ใช่ ค่ะ
แล้วก็ไม่คิดว่าเรื่องมันจะดำเนินมาเป็นแบบนี้ค่ะวันสุดท้ายเนี่ยที่ได้เจอกันเนี่ยค่ะแล้วเราจับสัญญาณแบบนี้ไม่ได้เลยทั้งที่รู้สึกว่าตัวเองอะเป็นคนที่แบบช่างสังเกตนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่ดูคนออกนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนั้นเนี่ยเขามาด้วยเหมือนนัดเราไปเจออะค่ะแล้วก็บอกว่าจะขอบอกเลิก
อืม
บอกเลิกกันเราก็
อืม
มันก็มีความเศร้าอยู่แล้วก็คิดว่าเป็นความเศร้าที่เป็นปกติ
ค่ะ อ
เราก็ในืใจเราอะถึงแม้ว่าเขามีปัญหาเรื่องการเงินเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยคิดที่จะทิ้งเขาไปหรือว่าเป็นฝ่ายที่จะไปเลิกกับเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยู่ข้างๆคอย
ม ค่ะ ค่ะ
support ตลอด คราวนี้พอเขามาบอกเลิกในใจเราก็อ่ะรู้สึกแบบรู้สึกเสียใจนิดนึงแต่ยังแอบคิดอีกว่าไม่จริงหรอก
อืม
อย่างเงี้ยพี่
อืมค่ะ
ยังคิดว่าเขา
เขาอาจจะเครียด
ใช่แล้วเขาก็พูดคำนี้ออกมาแต่ว่าโอ๊ยไม่จริงหรอกเดี๋ยวเนี่ยฉันออกไปปุ๊บอะเดี๋ยวเธอก็โทรหาฉันแล้วล่ะคิดแค่นี้
อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะแล้วพอดีว่าเป็นวันที่อ้อจะรีบไปทำงานด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยอ่ะอยากเลิกเลิกไปเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราถึงที่ทำงานนะเดี๋ยวเราจะโทรหาเขาแค่นั้นเองอย่าเขาอยากเศร้า
อืมค่ะ อืมอืม
ปล่อยเศร้าไปเลยปล่อยร้องไห้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ขับรถออกมาแต่แล้วก็พอดีว่าวันนั้นที่ทำงานก็ติดเคสยาว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะทำให้แทนที่เราจะรีบโทรหาเขามันกลายเป็นว่าเราละ
อืม ติดพันเรื่องงาน
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยไม่ได้คุยกันไป4ชั่วโมง
ค่ะ
ค่ะหลังจากที่
เขาบอกเลิกเรา
ใช่ค่ะไม่ได้คุยแค่4ชั่วโมงแล้วพอเราว่างไปจับโทรศัพท์ปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นว่ามีไลน์จากคนรู้จักกันนะคะบอกว่าเอ๊ะ พี่เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนปิด Facebook ไปโทรไปหาก็ไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มเอะใจนิดนึง
อืมอืมค่ะ
แต่ในใจอ่ะไม่คิดว่าเขาจะแบบ
จะทำแบบนั้น
ใช่ในใจคิดว่าเขาจะหนีหรออะไรอย่างเงี้ยคงหนีไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบอกเขาให้แบบคือพอดีว่าเป็นเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะคะบอกให้ไปดูให้หน่อยไปตามให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอดีอยู่ที่ทำงานเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไปดูให้
อืมค่ะ ค่ะ
ระหว่างทางที่เราขับรถกลับบ้านนะคะเขาก็โทรมาบอก
อืม โอ้โฮ
ฝนกำลังตกค่ะพี่แนนมองทางก็ไม่เห็นแล้วมันก็มืดๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอืม อืม
เราก็ได้รับข่าวร้ายเนาะในโทรศัพท์
อืมค่ะ
ค่ะ
โหวันนั้นเรารับมือกับเหตุการณ์นี้ยังไงคุณอ้อเป็นแนนนั้นคงแบบ
ใน
ทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
จำได้ว่าไม่เชื่อตอนแรกแบบ
อืมอืมไม่คิดว่าเป็นเรื่องจริง
จะอำอะไรกันแรงขนาดนั้นนึกในใจแบบโหยต้องอำกันแรงขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยวนรถกลับไปดูแบบให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วพอไปถึงก็เห็นรถตำรวจเห็นรถพยาบาลเราก็โหใจไม่ดีละก็คิดว่าอ้าวจริง
คงไม่ใช่เรื่องโกหกแล้วอืม
เออจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
เดินขึ้นไปดูค่ะ ก็ บอกไม่ถูกอะค่ะเราก็ช็อกเหมือนกันแต่โชคดีว่ามันเป็นเสี้ยววินาทีนะพี่แนนอันนี้สำคัญมากมันเป็นเสี้ยววินาทีที่
อืม ค่ะ ค่ะ
เวลาที่เราเจอเหตุการณ์ที่มันรุนแรงในชีวิตน่ะ
ค่ะ
นาทีนั้นน่ะเราตัดสินใจอะไร
อืม
แล้วคืออ้ออะเตรียมตัวไว้แล้วพอตั้งแต่ข้างล่างที่เราเห็นรถพยาบาลเห็นตำรวจแบบระหว่างทางที่เราเดินขึ้นไปชั้นบนนะคะอ้อเตรียมตัวไว้แล้วว่า
ค่ะ
ภาพไม่ว่าเราจะเห็นภาพอะไรภาพนั้นแต่ขอให้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ส่งผลให้ชีวิตเราเนี่ย ไปแบบ คือพุ่งทะยานให้ประสบความสำเร็จในชีวิตให้ชีวิตมันสวยงามให้มันไปต่อได้แบบเร็วที่สุด
อืม อืม
อ้อคิดอย่างนี้จริงๆพี่ก่อนที่จะเดินเข้าประตูห้องนั้นเข้าไปอะค่ะ
ค่ะอืม ค่ะอ
ค่ะอ้อืเตรียมใจไว้ก่อนแล้วพอเราก็เห็นภาพนั้นจริงๆอะ
ม ค่ะ
โอเคเราเสียใจนะเราร้องไห้เราก็ไหว้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าในใจอะคิดตลอดว่า ถ้าพี่ไม่อยู่แล้วถ้าเขาไม่อยู่แล้วอะ ขอให้อยู่บนฟ้านะเราดูเราด้วย
อืม
ถ้าเขาจากไปอะให้เขาดูเราใช้ชีวิตนะเดี๋ยวจะไปประสบความสำเร็จให้เห็นเดี๋ยวเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วเราจะดูแลตัวเองให้ดีมากให้ดีมากๆเหมือนกับที่เขาเคยดูแลเรา
อืม อืม ค่ะ
คือคิดแบบเนี้ยตลอด
อืม คุณอ้อนี่สร้างกำลังใจให้ด้วยตัวเองแล้วมองการไกลมากอ่ะคือมีเป้าหมายตลอดทุกเรื่องเลยนะจากเรื่องป่วยหรือแม้แต่เรื่องนี้ที่นั้นว่ามันหนักกว่าเรื่องป่วยด้วยซ้ำเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดแต่เราให้พลังตัวเองก่อนที่เราจะเจอกับเหตุการณ์จริงด้วยซ้ำไปอ่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ชอบตรงนี้เป็นแง่คิดที่ดีคือบางคนเนี่ยเจอเหตุการณ์ร้ายๆในชีวิตก็คิดว่าชีวิตเราก็ต้องพังไปด้วยแต่จริงๆแล้วไม่เราต้องไม่พัง
ใช่ค่ะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้น
ใช่
ค่ะ
อืมจากการสูญเสียคนรักถือว่าหนักแล้วยังไม่พอการจากไปของแฟนเก่าของคุณอ้อต้องขออนุญาตถามตรงนี้เพราะว่าเขายังทิ้งภาระหนี้สินเอาไว้ให้เรารับผิดชอบด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็
เราจัดการกับมันยังไงโอ้โหคือปัญหามันรุมเร้าคุณอ้อมากเลยนะ
เหมือนเราจะอยากจะเสียใจเนาะอยากจะมีเวลาเสียใจแต่มันก็จะมีเรื่องแบบนี้อีกอะเรื่องภาระของเขามาอีกอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
จริงแล้วมันเป็นหนี้สินที่เราไม่ได้ก่อค่ะพี่แนนค่ะ
อืมค่ะ
อ้อแล้วอีกอย่างหนึ่งพอเขาไปแบบเนี้ยพอเขาทิ้งพวกหนี้สินหรือว่าทิ้งธุรกิจอะไรไว้อะค่ะบางคนน่ะพี่โทรไป หาตำรวจ
ค่ะ
คิดว่าเราอะเป็นคนทำเขา
อ
คือืมันมีอันนี้อีกนะคะซึ่งพอเราได้ฟังตำรวจโทรมาหาเราเราแบบตายละ
มอืมอืม อืม
เราก็มองภาพตัวเองว่าทำไมฉันต้องอะไรมันจะร้ายแรงมันจะหนักกับผู้หญิงคนนึงขนาดนี้นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่อีกใจหนึ่งไม่ได้อะ ฉันต้องฮึดน่ะ
ค่ะ
คือรู้สึกว่าถ้าโลกมันส่งปัญหานี้มาให้เรา
ค่ะ
เป็นเราคนที่เป็นคนรับ ฉันนี่แหละจะต้องผ่านมันไปให้ได้เหมือนกันแสดงว่าฉันต้องเก่งมากพอแสดงว่าฉันสตรองมากพอ
อืม ค่ะ
ไม่งั้นมันก็เป็นคนอื่นแล้วล่ะที่จะไปเจอแต่นี่มันเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไงก็ต้องผ่านไป
ค่ะ อืม โหชอบในความสตรองของผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้จริงๆซึ่งเหตุการณ์ทั้งสองอย่างเนี่ยมันผ่านไปแล้วเรียบร้อยเหมือนที่คุณหมออ้อบอกเราว่าก็จัดการกับมันไปเคลียร์ทุกสิ่งอย่าง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะค่อยๆเคลียร์ไป
จน ปัจจุบันนี้มีชีวิตที่มีความสุขมีครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะหมออ้อค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยินดีด้วยขอให้ไม่เจอมรสุมลูกใดๆในชีวิตแล้วนะคะคุณหมออ้อจริงๆอยากคุยอีกหลายแต่หลายเรื่องเพราะผู้หญิงคนนี้มีพลังบวกเยอะเหลือเกินคุณผู้ชมค่ะแต่เสียดายว่าเวลาเราหมดแล้วจริงๆคุณหมออ้อขอบคุณที่มาแชร์เรื่องราวที่ดีให้กับเราอยากให้คุณหมออ้อช่วยฝากกำลังใจค่ะส่งกำลังใจให้กับใครก็ตามแต่ที่กำลังประสบมรสุมหรือปัญหาในชีวิตว่าเขาจะผ่านสิ่งเหล่านั้นไปด้วยวิธีคิดยังไงดีคะหมออ้อค่ะ
ค่ะ คืออ้อไม่อยากให้เวลาที่เราเจอปัญหาค่ะและเรามองแต่ว่ามันคือปัญหาค่ะแต่ถ้าเรามองว่ามันคือเรื่องราวหนึ่งมันคือเหตุการณ์หนึ่งถ้าเราเศร้ามากถ้าเราทุกข์มากค่ะเราถอยออกมาก่อน ถอยออกมาเราอย่าเอาความรู้สึกไปจมกับตรงนั้นมากแล้วเรามองดูซิว่าอะ นางเอกคนเนี้ยพระเอกคนเนี้ยเขาจะมีวิธีคิดยังไงเขาจะไปต่อยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรามองไปถึงจุดสุดท้ายเนาะว่าจะต้องยังไงก็ต้องจบแบบ happy ending อ่ะงั้นเราจะผ่านตรงนี้ไปได้ยังไงแบบให้พระเอกนางเอกเนี่ยค่ะให้เขา happy ending ที่สุดนะคะแล้วเราก็มองแค่เป็นมันเป็นแต่ละเรื่องที่เข้ามาเราก็ค่อยๆแก้ไปทีละหน่อยทีละหน่อยผ่านไปทีละก้าวทีละก้าวอะค่ะเราอย่ามัวแต่สงสารตัวเองมากเกินไปมัวแต่ซ้ำเติมตัวเองมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่เหตุการณ์นั้นน่ะ มันก็อาจจะหนักมากพอแล้วสำหรับเราเราไม่ต้องไปให้ความหมายที่มันยิ่งใหญ่ไปในทางที่ไม่ดีอะค่ะแต่อย่างกับตัวอ้อเองอะอ้อก็ให้มันยิ่งใหญ่นะแต่ว่าอ้อบอกว่ามันจะต้องเป็นในทางที่ดีเท่านั้นไม่ว่าเหตุการณ์นั้นมันจะคืออะไรค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะให้ผ่านทุกๆเรื่องไปได้ทั้งเรื่องสุขภาพเศรษฐกิจนะคะชีวิตการงานความรักค่ะ
อืม โอ้โห ชอบจังเลยค่ะ แค่สร้างพลังบวก คิดบวก แล้วมุ่งไปในเป้าหมายที่เราวางไว้ว่าเราจะผ่านปัญหาต่างๆนั้นไปได้แน่นอนนะคะ วันนี้ทั้งเคล็ดลับและกำลังใจดีๆจากแขกรับเชิญของเราวันนี้
ค่ะ
ขอบคุณหมออ้อมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะพี่แน นค่ะ
ขอให้ชีวิตมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ไม่มีมรสุมเข้ามาแล้วนะ
ค่ะ
เวลาหมดเกลี้ยงเลยค่ะ กลับมาติดตามรายการกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้คุณหมออ้อและแนนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ